สวัสดีครับมาอยู่ร้านวิสิทธิ์ค้าไม้สุพรรณบุรีครับ วันนี้มาอยู่ที่วังน้ำเขียวครับ จังหวัดนครราชสีมา หนึ่งระเบียงหนึ่งห้องนอนเอ้ยสองห้องนอนครับหนึ่งระเบียงสองห้องนอน หลังนี้3 คูณ 7 เมตรครับ งบ290ใบเทา สวยๆอย่างนี้ครับจากร้านวิสิทธิ์ค้าไม้ครับนู่นทางเรามา ต้องขึ้นเขาลูกนู้นก่อนนะครับ ขึ้นเขาลูกนู้นแล้วก็ลงมา นี่ วิวรอบๆครับสวยครับ เดี๋ยวตอนเย็นตกเย็นมาวัวกระทิงมาครับ วัวกระทิงมายันนี่เลย ทางลงชันๆเลยครับ ที่ไหนเราไปได้หมดครับ ขอแค่บอกครับผม นี่ประตูกันแมวกันหมาครับ ผมมีให้ การกระทิงก็ได้การกระทิงขึ้นบ้าน บาน เมตร 80ชุดหลังนี่เป็นประตูสไลด์นะครับ ผมเดินสายเมนไปแล้ว จำไฟเข้าได้เลย สายแอร์ ปลั๊กไฟผมเดินมาให้หมดครับ มาต่อให้แอร์ก็เข้าอยู่ได้ครับ แต่คืนนี้ เจ้าของบ้านจะนอนนี่เลยครับ ไม่ใช่แอร์ก็คืนเย็นหนาวครับ ที่นี่วังน้ำเขียวครับ หลังต่อไปผมจะไป อู่ทองครับ ไซส์6 คูณ 8 เมตร ไปยกสูงครับ เดี๋ยวผมลงให้ชมฝากติดตามตอนต่อไปครับ ขอบคุณครับ